กับสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วกับช่อง TheArt ศูนย์เก้า นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่ตุ๋นมาม่ากันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราเตรียมของไว้นะครับ มีไข่นะครับ ไส้กรอกแล้วก็มาม่านะครับผม แล้วก็เริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็ตอกไข่ลงไปใส่ถ้วยเล็กเลยนะครับผม สองใบนะครับ จากนั้นก็เทใส่ถ้วยใหญ่นะครับ ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ อัตราหนึ่งต่อหนึ่งส่วนนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะใส่มาม่าครับ ลงไปพอใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาตีให้มันเข้ากันนะครับ ตีจนเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ผงเครื่องปรุงลงไปนะครับ พอเราใส่ผงเครื่องปรุงลงไปนะครับ เราก็ตีให้เข้ากันอีกรอบนะครับผม เพื่อจะนำไปนึ่งนะครับผมจากนี้นะครับเราก็ติดไฟนะครับ เตรียมหม้อนะครับ มานึ่งกันนะครับจากนี้เราก็นึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับผมระหว่างที่รอนะครับ นึ่งเสร็จนะครับ เราก็จะมาทำลูกชิ้นทอดนะครับ เพื่อโรยหน้าไข่ตุ๋นของเรานั่นเอง แล้วก็จะเอาลูกชิ้นนะครับมาหั่นหั่นหั่นนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็หั่นแบบนั้นนะครับ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ตั้งกระทะนะครับ เพื่อเตรียมที่จะทอดนะครับผม จากนี้เราก็มาลองเช็คดูนะครับว่าไข่ตุ๋นเราสุกยังนะครับ ว้าว น่ากินมากครับทุกคน ไข่ตุ๋นเราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เอาลูกชิ้นใส่นะครับผม ว้าว เป็นไงครับทุกคน น่าอร่อยไหมครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำจิ้มนะครับ ตามใจชอบนะครับผม น้ำจิ้มรสเด็ดของเรานั่นเอง ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม